เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ที่ ห้าสิบเอ็ด คำในข้อใดใช้ได้ทั้งความหมายตามตัวและความหมายเชิงอุปมาทั้งสองคำ ความหมายของคำ ความหมายตามตัว ก็คือความหมายที่น้องสามารถแปล แปลแบบขั้นเดียว อ่านคำแล้วก็แปลได้เลย แต่ถ้าความหมายเชิงอุปมา จะเป็นการที่น้องต้องแปลแบบเปรียบเทียบ สิ่งที่แปลได้เนี่ยอาจจะไม่ได้เหลือเค้าโครงของคำที่มาผสมกันมากนัก ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง เกี่ยวก้อย เกี่ยวก้อยเนี่ยแปลตามตัวเลยก็คือเอานิ้วก้อยมาเกี่ยวกัน แต่ถ้าแปลแบบอุปมาเลยก็คือการคืนดีนั่นเองทำใจอะทำใจเนี่ยแปลแบบอุปมาเลยก็คือการยอมรับได้ทำใจได้แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าแปลแบบตามตัวเนี่ยทำไม่ได้ เพราะว่าน้องไม่สามารถจะทำใจขึ้นมาจริงๆได้ เลือดเย็นล่ะ เลือดเย็นตามตัวก็คืออ่ะเลือดที่มีอุณหภูมิต่ำ แล้วความหมายเชิงอุปมาก็คือเลือดเย็นก็อาจจะเป็นใจร้าย เป็นคนเลือดเย็น ยื่นมือตามตัวก็คืออายื่นมือออกไป อุปมาก็คือการช่วยเหลือ กัดฟัน กัดฟันก็คือตามตัวเอาฟันมาขบกัน อุปมาล่ะ อาจจะเป็นกัดฟันเพราะโกรธอะไรอย่างนี้ เจ้าของ ความหมายเชิงอุปมาหรือว่าตามตัวเนี่ย เราจะรู้ว่าเจ้าของเนี่ยมีแค่ความหมายเดียว ก็คืออาจเป็นเจ้าของเขา เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ มันจะไม่ครบอะแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของอาจจะเป็นความหมายเชิง น่าจะเป็นเชิงอุปมาเนาะ เพราะว่าเจ้าของมันแปลตามตัวไม่ได้ กดขี่เป็นความหมายเชิงอุปมา กดขี่ข่มเหง แต่ว่าตามตัวไม่ได้ ก้มหน้า ความหมายตามตัวมี ก็คือก้มหน้าลง แล้วความหมายเชิงอุปมาล่ะ ก้มหน้ายอมรับผิด ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าอันนี้พี่ไม่ชัวร์ เพราะว่าคิดว่าก้มหน้าแบบก้มหน้ายอมรับผิดมันก็เป็นตามตัวเนาะ เพราะยังไงเราก็ต้องก้มหน้า ขึ้นสมอง ตามตัวก็คืออ่า เชื้อราขึ้นสมองอะไรอย่างนี้ แต่อุปมาจะไม่มี ตีเสมอ ก็คือความหมายเชิงอุปมา มาเท่ากัน ตีเสมอกัน แต่ว่าตามตัวจะไม่มี เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่มีทั้งความหมายตามตัวและอุปมา ก็คือข้อที่สอง สรุปความหมายของคำเนี่ยมีทั้งแบบตามตัวคือแปลได้ตรงๆเลย เกี่ยวก้อยคือเอานิ้วก้อยมาเกี่ยวกัน เลือดเย็นก็เลือดที่มีอุณหภูมิต่ำ แต่ความหมายเชิงอุปมาคือน้องต้องแปลแบบเปรียบเทียบ มันจะใช้เป็นความหมายอื่นนั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
มาล้อมวงกันติว ได้ความรู้ชิวๆเลยค่ะ